ดูอะไหล่ซ่อมของคันนี้นะครับ ที่ลูกค้าอยากให้ผมดูแลคันนี้ทำเยอะมากนะครับ ตั้งแต่แปลงเอ่อคาบูเป็นหัวฉีด แล้วก็พวกชุดคลัตช์ชุดต่างๆ อะไหล่ซีลต่างๆนะครับ ลูกค้าบอกให้เก็บอยากใช้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอะไหล่ที่เปลี่ยนนะครับเอ่อบูชต่างๆ อื่นๆ เยอะแยะมากมายนะครับ คันนี้อาจจะเล่าเรื่องราวไม่หมดนะครับผม อันนี้มาดูอะไหล่ที่เปลี่ยนนะครับ ชุดสายพานด้านหน้านะครับ ดูชุดสายพานด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าของ Mitsubishi E-Car สี่ จี สิบห้า นะครับ จะมีสายพานนะครับสามเส้นนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ลึกเข้าไปก็จะมีเอ่อสายพาน timing นะครับ ซีลนะครับ ล่างบนนะครับ ตัวดันสายพานหรือตัวตั้งสายพาน timing นะครับ ก็ชุดนี้ทั้งหมดละไม่เหลือแล้ว แล้วก็ปั๊มน้ำผมได้หมุนดูแล้วยังหนืดอยู่ยังใช้ได้อีกนานนะครับ แล้วก็เจียจานคู่หน้านะครับ เจียจานคู่หน้านะครับผมแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อผมได้ไปอัดแล้วนะ นี่ดูกันนะ เปลี่ยนซีลให้ด้วยนะครับ ซีลทุกคันต้องมีนะครับของ E-Car ซีลนอกแล้วก็ด้านในต้องถอดลูกปืนออกมา มันจะเป็นแพ็คคู่นะครับ เวลาเอ่อขายเขาจะขายเป็นแพ็คคู่นะครับ ซ้ายขวาเนี่ยครับ ลูกปืนของใหม่นะครับ อันนี้คอถังน้ำมันนะครับ คอถังน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีสลักเบรกสลักไอ้กิ๊บล็อกเบรกข้างหน้านะ คู่หน้าไม่มีมา ผมก็เลยหาซื้อมาใส่ให้นะครับ ไอ้นี่คือผ้าเบรกของใหม่นะครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้เลยดีมากนะครับ ยี่ห้อนี้ไม่แพงแล้วก็นี่นะครับ แล้วก็ลูกปืนล้อผมจะเปลี่ยนให้หนึ่งข้างนะครับ เพราะว่าเวลาหมุนแล้วมันดังคืดคืดด้านหลังนะ แล้วก็ฝาปิดนะครับ ฝาปิดมีขายด้วยนะครับ นี่ฝาปิดลูกปืนล้อนะครับ เปลี่ยนน้ำเข้าน้ำเข้านะครับ แล้วก็ชุดหลังนะครับ ชุดหลังดูกันเอานะครับ พวกชุดยางยางต่างๆ สิบสี่ ตัวเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ผมดูนะครับ ยางของใหม่ที่ลูกค้าบอกว่ามีเสียงดังแปลกๆ เวลาเออล้อแล้วไม่เอียงนู่นเอียงนี่นะครับ บูทมันขาดนะครับ บูทมันขาดเจ็บหมดเลยนะครับ บูทมันขาดหมดไอ้ไอ้นี่ของใหม่นะ ผมอัดให้หมดละสิบสี่ตัวนะครับ ไม่เหลือสักตัวนะครับ ผมนี่ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ของใหม่นะครับ บูทสีเสือนี่คานนี่ด้วยนะครับ ของใหม่นี่ก็ของใหม่นะครับ ของใหม่หมดเลยนะครับ ดูกันดูให้ดูบูทนับบูทกันเอานะครับ มันมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับ แล้วก็นอกเหนือนอกสิบสี่ตัวแล้วก็จะมีเอ่อลูกหมากกันโคลงนะครับ ยางกันโคลงนะครับน็อตตั้งศูนย์นะครับน็อตน็อตตั้งศูนย์จะเป็นแบบนี้นะครับเปเปอร์นะครับนะครับน็อตตั้งศูนย์สองตัวนะครับ ยางกันโคลงสองตัว แล้วก็จะมีกระบอกเบรกหลังนะครับ ของใหม่นะครับ นี่เยอะหมดแล้วนะครับ แต่ไม่ถึงกับรั่วเยอะหมดแล้วดูนะครับ เยอะหมดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้กระบอกเบรกคู่นะครับ แล้วก็สายเบรกอ่อนนะครับ สายเบรกอ่อนไหนๆก็รื้อมาขนาดนี้แล้วเปลี่ยนสายเบรกอ่อนด้วยนะครับ ผมสายเบรกอ่อนอยู่ตรงไหนนะครับ สายเบรกอ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับไหนๆก็รื้อละมันเริ่มแตกแล้วเนี่ย เริ่มแตกแล้วหรือทีเดียวเลยใช้กันยาวๆแน่นอนสายเบรกอ่อนนะครับด้านหน้าไม่มีปัญหาอะไรด้านหน้าสายเบรกอ่อนนะ นะครับชุดชุดด้านหลังก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับนอกจากบูชสิบสี่ตัวแล้วนะครับแล้วผ้าเบรก ผ้าเบรกยังเหลือเยอะอยู่นะครับผ้าเบรกเดี๋ยว นะครับแล้วก็จะมีลูกปืนล้อข้างนึงนะครับก็ดูกันเอาบูชอันเก่า นะครับผมจะให้ดูบูช บูชอันเก่าดูครับมันแตกหมดแล้วนี่ เนี่ยฉีกหมดแล้วอันนี้อันนี้ตัวใหญ่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเอามันจะรอบอยู่แล้วเหลืออยู่นิดเดียวเนี่ย นี่ขนาดไม่มีน้ำหนักนะอยู่ในรถ เวลามันโยกไปโยกมานะครับ มันก็จะทำให้เสียงดังออดแอดออดแอดนี่ อันนี้ผมได้ตัดน็อตทิ้งนะครับน็อตน็อตตั้งศูนย์เพราะ มันติดนะครับเอาออกไม่ได้นะครับออกไม่ได้ เออส่วนใหญ่นะครับจะเคยเห็นก็จะใช้หินเจียตัด หรือจะใช้เครื่องเป่าเครื่องเป่าก็อันตรายครับเดี๋ยวถังน้ำมันมันระเบิดตุ้มตามนะครับผมใช้มีเครื่องมือเอ่ออัดอยู่ไอตัดอยู่นะครับ นะครับบูชสิบสี่ตัวมูมันขาดหมดแล้วนะครับมันมันก็เลยทำให้ร้อง เนี่ยขาดจนรอบแล้วเนี่ยดูกันเอาเนี่ย เนี่ยแตกเนี่ยแตก บูชตัวใหญ่ก็แตก นะครับอันนี้ก็ยังพอดีดีอยู่แต่ไหนๆก็ทำแล้วก็ โละให้ใหม่หมดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ผ้าพวกชุดผ้าเบรกก็เหมือนกันอันอันนี้ของเก่านะผ้าเบรกก็ลูกค้าบอกว่าเวลาแตะเบรกแล้ว สั่นสู้เท้าดิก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 อะไรประมาณนี้นะครับผ้าเบรก นะครับผ้าเบรกแข็งไม่ไม่ดูดกับจานหรือว่าผ้าเบรกเป็นรอยหรือจานเป็นรอยเพราะว่าผ้าเบรกมันแข็งมันกินจานนะครับพวกผ้าเบรกเนี้ย เปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวนะครับจบแน่นอนแล้วก็เจียจาน นะครับผม แล้วมาดูนะครับ มาดูชุดสายพานหรือด้านหน้านะครับผมผมรื้อหมดละ นะครับดูกันเอานะครับ ผมรื้อหมดละไม่เหลือนะครับไม่เหลืออะไรสักชิ้นเลยนะครับเหลือปั๊มน้ำปั๊มน้ำนี่เวลาหมุนก็หนืด หนืดอยู่นะปั๊มน้ำ หนืดอยู่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรตัวตั้ง ตรงคอมแอร์ลูกปืนก็โอเคอยู่ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรชุดหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับจะมีซีลนะครับล่างบนนะครับตัวดันสายพาน timing แล้วก็สายพาน timing ของแท้นะครับก็ซีล ซีลผมจะเบิกเป็นของแท้เลยนะครับ ซีลเนี่ยมันรื้อยากมันอยู่ข้างในนะครับก็สายพานก็เบิกของแท้ซีลของแท้แล้วก็ไอตัวตั้งสายพานก็ใช้ยี่ห้อนั้นส่วนใหญ่ก็จะมียี่ห้อนั้นยี่ห้อเดียวนะครับผม นี่นะครับรื้อหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน นะครับ ดูนะครับ รื้อหมดแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ด้านหลังถ้าเราเปลี่ยนบูชสิบสี่ตัวแล้วนะครับถอดออกมาจะว่างเปล่า แบบนี้เลยมองไป ร่วงตุบตับหายว่างเปล่าเลยครับ อันนี้ก็ ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะยังหนาอยู่นะ ผ้าเบรก แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวคุยกับลูกค้าอีกทีเราเปลี่ยนผ้าเบรกทีเดียวไปเลย นะครับเดี๋ยวมันก็บางๆครึ่งๆแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผ้าเบรกมันเปลี่ยนง่ายอยู่แต่ไอ้พวกบูชต่างๆมันรื้อเยอะนะครับ รื้อเยอะ รื้อเสร็จแล้วก็ต้องเอารถไปตั้งศูนย์ด้วยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อารมณ์เดียวกับฝั่งนู้นแหละครับ ถ้าถอดชุดต่างๆหมดแล้วบูชสิบสี่ตัว ผ้าบงผ้าเบรกอะไร ตัวคานใหญ่คานเล็กคานน้อยนะครับ แล้วก็มาดูนี่ มันมันมันเริ่มแตกแล้วนะครับ เนี่ยมันเริ่มแตกเริ่มร้าวแล้วนะครับ คอถังน้ำมันเบนซินนะครับ คอถังน้ำมันเบนซินดูจะมองเห็นไหมเนี่ยคอถังมันเนี่ย เดี๋ยวให้ดูรูปขึ้นแล้วกันนะครับ โอเค รายการซ่อมของคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพ่นสีให้ด้วยอันนี้ด้านหลังนะครับ เวลามันประกอบเข้าไปจะได้ดูสวยงามนะครับ บูชต่างๆ สิบสี่ ตัวก็ดูกันเอานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะชุดนี้ของคันนี้นะครับ เยอะมากนะครับ ลูกค้าบอกว่า เออไม่เกี่ยงงบ เราดูแลให้นะครับทำแบบนี้คนต้องรักจริงนะครับ รถรุ่นนี้ยักษ์จริงต้องเขารักอะเขารักต้องคำว่ารักก่อน รักคันนี้ผูกพันคันนี้ก่อนนะครับ ไม่คิดที่จะขายนู่นนี่นั่นดีกว่านะครับ ถ้าลูกค้าอยากมาให้ผมดูแลแบบนี้นะครับ ถ้าใครบ่นนู่นนี่นั่น คุณไม่ต้องมาหาผมหรอกครับ คุณลองไปหาดูอู่ใกล้บ้านดีกว่านะครับผม เขาจะทำยังไงก็ทำอย่างนั้น ก็ลองดูนะครับผม ยินดีดูแลให้ทุกคัน ถ้าลูกค้าไว้ใจมาให้ผมดูแลนะครับผม กรอบป้ายผมก็เปลี่ยนให้ด้วยนะเนี่ยกรอบเนี่ยกรอบป้ายเนี่ยเปลี่ยนให้ด้วยจะได้ดูดีฟิล์มก็ติดให้แล้วด้วยนะครับ ฟิล์มรอบคันเลยติดให้แล้วนะครับผม แล้วก็กันชนด้านหน้าผมก็เปลี่ยนให้นะกันชนด้านหน้าแล้วก็ซุ้มล้ออะไรต่างๆนั่นของใหม่นะนั่นน่ะของใหม่ซ้ายขวาแล้วก็แผ่นปิดข้างล่างซ้ายขวาของใหม่นะครับ ของใหม่แต่ไม่ใช่ของแท้นะครับอะไรแท้ก็มีแต่อาจจะแพงหูฉีกแน่นอนนะครับ อันนี้ราคาหลักร้อยนะครับ ไม่แพงเวอร์ขนาดนั้นนะครับ โช้คผมก็เปลี่ยนให้ใหม่คู่นะครับ ยางกระแทกคู่นะครับ ก็อื่นๆด้านหน้าไม่มีอะไรนะครับผม นี่เบ้าโช้คคู่นะครับ warranty ได้เลยนะครับ เครื่องคาบูคันนี้แปลงเป็นหัวฉีดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนคันนี้นะครับ ใช้กันยาวๆจบๆแน่นอนนะครับ โอเค ขอรีวิวไว้ประมาณนี้ประมาณสักไม่เกินสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาประกอบละนะครับผม นี่ดูกันเอานะโช้คของใหม่นะโช้คของใหม่ยางกระแทกของใหม่นะครับ เดี๋ยวมาประกอบนะครับ ด้านหน้าลูกค้าเคย service มาบ้างแล้วก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคือคันนี้เครื่องคาบูแปลงเป็นหัวฉีดนะครับวิดีโอเต็มที่ผมเคยรื้อพวกชุดเกียร์ชุดคลัตช์เคยให้ดูหมดแล้วนะครับผมอันนี้เรามาดูแลด้านหลัง หรือชุดสายพานด้านหน้าด้วยแล้วก็อื่นๆที่ลูกค้าติมาเวลาเบรกแล้วจะกระจีเท้าหรือสู้เท้านะครับ ก็จัดการเปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานจบแน่นอนนะครับผมแล้วก็บวกเอ่อถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าด้วยนะครับ จบเลยใช้ยาวๆแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวล้างตู้แอร์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ